ปัจจุบันการท่องเที่ยวในรูปแบบของกิจกรรมชุมชนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และกลุ่มเป้าหมายอาจไม่ได้มีเพียงแค่คนรุ่นใหม่เท่านั้น สุโขทัยแหล่งประวัติศาสตร์ จุดกำเนิดของวัฒนธรรมประเพณี ที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันทั้งรูปธรรมที่ถูกสร้างขึ้น และนามธรรมที่สัมผัสได้ กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พร้อมรับกลุ่มนักท่องเที่ยวสำหรับทุกเพศทุกวัย จอดรถไม่ไกล ไม่ต้องขึ้นบันได สะดวก สบาย ครบครัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุ่งหลวงโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับนะคะ
บ้านทุ่งหลวง แหล่งหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่มีมาแต่โบราณด้วยกระบวนการปั้นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวสุโขทัยสืบสานจนกลายมาเป็นกิจกรรมการเรียนรู้และเป็นชุมชนต้นแบบเพื่อรองรับกลุ่มผู้สูงอายุ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะดูงานปั้นนะเราต้องไปช่วยกันนวดดินก่อน นวดแบบโบราณสมัยก่อน
มาได้อีกครับมาได้อีกมาเลยชิดในเลยพี่ เฮ้ย ไม่ใช่รถสองแถว ช่วยเหยียบหน่อยช่วยเหยียบหน่อย
อุปกรณ์ในการแกะลวดลายไม้แกะสลักเหล็กขูดแป้นหมุน
ดูถ้าจะเก่งไม่ใช่น้อย เอาไงงั้นล่ะครับ
ไม่เคยทำค่ะไม่เคยปั้นมาก่อนปั้นล้มบ้างอะไรบ้างเพื่อนๆก็ให้กำลังใจ
มันสนุกเหมือนงานศิลปะได้ออกกำลังมือกำลังเท้า
สู้เขานะครับ
ทำแล้วมันก็ทำให้กำลังแขนนะแข็งแรงขึ้นหน่อยแล้วก็ทำให้จิตใจดีอีก ประคับประคองงานไว้
เป็นที่มาของคำว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนสินะครับ
ปั้นเสร็จตรงนี้แล้วเราเราก็จะไปเพ้นสีกัน
เพ้นสีแบบไม่เน้นสวยนะครับเน้นพึงพอใจ ขำอะไรครับเนี่ย
ขายกันในทาคิ้วดำทาปากแดง
ไปจำมาจากไหนกันล่ะครับเนี่ย
หมดเวลาแล้วครับ ผู้สูงอายุอยู่นิ่งนะจะทำให้เราเกิดโรคได้หากว่าเรามาทำกิจกรรมตรงนี้แล้วได้ยืดเส้นยืดสาย
ขอเชิญชวนนะคะหนุ่มสาวพาครอบครัวผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรมแบบนี้นะคะที่มีทั่วประเทศนะคะผู้สูงอายุของเราจะได้ไม่เหงาค่ะ
เพิ่มพลังกายด้วยแถมด้วยพลังใจ
สวยมากเลยเครื่องปั้นดินเผาทุ่งหลวงอย่าลืมส่งไปนะไปรษณีย์
ส่ง ไปรษณีย์ไปให้ค่ะ
ไปก่อนนะแม่ประนอม
ค่ะ
บ๊ายบาย
เชิญชวนนะครับมาเที่ยวทุ่งหลวงจะมีกิจกรรมเครื่องปั้นดินเผา อยู่บ้านก็เหงา ออกมาทางนี้ดีกว่าครับ
ชวนมาสัมผัสกลิ่นดินณถิ่นสุโขทัย
มีของมาส่งจ้า
ขึ้นมาเลย
ทุกก้าวคือประสบการณ์ใหม่ คนทุกวัยและผู้สูงอายุสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตนเอง